พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มัคคะพะลัตโถ จะ อิเจตัง รัตนะตยัง เอตัสสะ อานุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัททวา อันตรายา จะ นัสสันตุ สัพพะโสตถี ภะวันตุ เต
พระคุณหลวงตาจะได้จุดเทียนวิปัสสี แล้วก็เทียนอริยสัจสี่ เทียนมรรค อริยมรรคมีองค์แปด เทียนนวหรคุณ ด้านโต๊ะหมู่บูชา ในช่วงนี้ก็เจริญพรให้ญาติโยมเป็นตัวแทนเด้อ ผู้เกิดวันจันทร์เจริญพรเลยเด้อ ที่โต๊ะ มีเทียนอยู่บ่ อยู่โต๊ะ เทียนชนวนมีบ่ ผู้เกิดวันจันทร์เดินมาเลยเด้อ จะได้เป็นมงคลชีวิต เป็นแสงสว่างนะ ผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงก็ได้ เอาวันจันทร์เด้อ เจริญพรวันจันทร์ คุณแม่ชีก็ได้ หรือญาติโยมผู้สะดวกจุดด้วยกันก็ได้ แล้วก็วันอังคาร มาแล้ววันอังคาร มีชนวนเทียนบ่อยู่หั่น เจ้าหน้าที่ขอด้วยนะครับ เอาเทียนไปได้หลายครับ เอาเทียนไปได้หลาย อยู่ไสบุ ปู่แอก เอาเทียนไปนะ วันพุธ วันพุธ กลางวันกลางคืน แล้วก็วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ ตามลำดับเลยเด้อ แล้วก็ผู้จำวันเกิดตัวเองไม่ได้ <laughs> จักเกิดมื้อใดจื่อบ่ได้ก็พระราหูเด้อ จุดเทียนอธิษฐานจิตขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า มีความเจริญรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาล นะ เหมือนไฟที่จุดบูชาพระรัตนตรัยนี้นะ ให้ชีวิต ของข้าพเจ้าประสบแต่ความสุขความเจริญ อย่าได้มีอุปสรรคขัดขวางนะ แม้มีอุปสรรคขัดขวางก็จงอันตรธานหายไปนะ เหมือนไฟที่มอดไหม้นะ ใส่และไขให้อันตรธานหายไปนะ เหมือนกันฉันนั้น ญาติโยมมีหนังสืออยู่เนาะ เพิ่นสิพาสวด ไล่ตามวันตามลำดับเลยเด้อ ในหนังสือเฮาน่ะ มันมีหนังสือสวดนำกัน ครูบาอาจารย์เฮาก็สวดนำกันครับ สวดดังๆ ให้ดังฮอดพรหมโลกครับ เราจะได้บำเพ็ญบารมี 1 ปีมีครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่ขันติ ใส่ความอดทน ใส่ความวิริยะ อยู่นำกันจนนะ แล้วเสร็จจนดับเทียนชัยนะครับ นะ วันพรุ่งนี้นะ พักสมาทานบอกวัตรไว้ก่อนนะครับ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ ตลอดญาติโยมก็ทำวัตรเช้าเป็นการส่วนตัว พรุ่งนี้ค่อยประกอบพิธีทำบุญตักบาตร เริ่มแถวตั้งแต่ถาวรเจติยมหาวิหารมณฑลพระประธาน เอาฝ้ายลงเด้อ บาดนี้เด้อ เอาฝ้ายอธิษฐานจิต บ่ทันได้ให้เอาเด้อ พุ้นวันที่ 11 พุ้นจั่งเอาฝ้ายเด้อ อธิษฐานจิตแผ่เมตตา ให้เป็นสิริมงคล ไปขอเมตตาบารมีจากหลวงพ่อสันติสุขนี่ พอเพิ่นโยงฝ้ายไป เพิ่นสมโภชปี 2539 พระเถราจารย์ทั่วภาคอีสานพุ้นเด้ เพิ่นมาแผ่เมตตา บ่แม่นธรรมดา คล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ก็เอาฝ้ายลงอธิษฐานจิต พระพิธีธรรมเพิ่นนำสวด เฮาก็สวดนำ ผู้ใดสวดเมื่อยก็นั่งภาวนา ให้เป็นบุญเป็นอานิสงส์ ต้อนรับปีใหม่ด้วยวิถีไทยวิถีพุทธ สิ่งดีๆ นะ เข้ามาในชีวิต ปีละเทื่อ
อ้าว ฮอดยามนอนแล้วเนาะ ยามเนาะ <laughs> เอาแล้วมาชวนนอน แฮงอากาศแฮงหนาว <laughs> แม่ออกหนีเมือนอนซะเนาะ
ครับ
เอา เบื้องต้นก่อนเฮาสิไปสวดบทอื่น หลังจากจุดเทียนแล้ว ผู้มีหนังสือทำวัตรสวดมนต์ของวัดบ้านเก่าบ่อ หนังสือประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม เปิดไว้หน้า 349 งวดสิมาเนี่ยแหละ <laughs> อันหน้า 349 จบบทนี้แล้วจั่งค่อยไปตามลำดับวัน <coughs> จบฮอดหน้า ก็เลยยาวไป สวดพุทธาภิเษกย่อก่อน แล้วจั่งไปตามลำดับวัน จั่งค่อยสิบอกหน้าพาสวด มื้อนี้สวดบ่ฟ้าว ตอนนี้จักโมงแล้ว 2 ทุ่ม นี่ยังมาสวดบ่ฟ้าว เวลามันหลาย <laughs> อันสวดฟ้าวมันสิเมื่อย <laughs> ค่อยๆ สวดไป <coughs> พอแล้วบ่ หน้า 34 เท่าใดก็ 349 จนไปฮอดหน้า 355 <coughs> พี่น้องว่าหนาวบ่ บ่หนาว อาตมาว่า <laughs> เย็นเย็นจักหน่อย กันเย็นก็ใส่หมวก ผู้ใดบ่มีผม <laughs> หรือผมหน่อย <laughs> หรือผมหน่อย ผมหลาย กันเย็นหัวก็ใส่หมวกเด้อ เวลาสวดก็สวดเสียงดังๆ เพิ่นว่าให้แม่ออกนะ สวดนำ ให้พระนำสวด ว่าซั่น ให้แม่ออกสวดนำ ให้พระนำสวด มันต้องแม่ออกพ่อออกสวดก่อน <laughs> แม่ออกพ่อออกขึ้นเนาะ <laughs> เป็นต้นเสียง ให้พระนำสวด ว่าซั่น <coughs> ภาษาเว้ากับภาษาปฏิบัติก็ย้อนกันจักหน่อย แล้วล่ะบ่พี่น้อง ได้หม่องนั่งหม่องเซาเบิดทุกคน ตัวหนังสือเปิดพ้อแล้วบ่ เห็นหงบ่ล่ะ บ่เห็นก็ซ่างดอก ข้อยเห็นอยู่ <laughs> จักสิถามเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> เป็นตาเห็นหงอยู่ดอก เบิ่งเพิ่นใส่ไฟให้ถี่อยู่ คันผู้สายตาบ่ดีก็จะบ่เห็นหงดอก แต่ว่าอาตมาพอเดียวเห็นอยู่ เพราะมุมไม้นี่แหละ <laughs> บางโตก็สิเดาเอานะว่า <coughs> ไฟมันอยู่ไกล เงาพร้อมบาดนี้ อย่าจื่อ ตั้งใจให้มั่น ตั้งสติ เวลาสวดให้มีสมาธิ สติอยู่กับการสวด นั่นว่าการสวดมนต์จะให้มีพลังต้องมีสติอยู่ในตัว ในขณะที่สาธยายทุกบท เพราะเมื่อมีสติสมาธิก็จะเกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้น สวดด้วยพลังแห่งสติ จิตเป็นสมาธิ มนต์ทุกบทจะมีอานุภาพ ว่าเป็นคุณเครื่องรักษา เพิ่นว่า <coughs> เจริญพร พ่อก็ได้ หรือพระเฮาก็ได้ มาจุดเทียนให้แหน่ เทียนหม้อน้ำมนต์ <coughs> ใช่ล่ะ ผู้มีไฟแช็ก ชนวนเทียนมานำ เพิ่นเฮ็ดหม้อน้ำมนต์ให้นำ ตอนแล้วก็สิประมาณ 6 ทุ่ม จุดเดียวละ จุดสี่เล่ม แล้วก็จุดทางกลาง จุดเลย เจ้าของจุดโลด บ่คลำดอก จุดเทียนซื่อๆ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสส ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธาทิโจ มหาเตโช ธัมมจันโท ระสาหะโร สังฆตารกโน เสฏโฐ อัมเห รักขันตุ ปายะโต นิจจัง สยัง โส โข โน ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา พุทโธ วิยะพุทธะรูปัมปิ เจติยัมปิ มหาเตชัง มหานุภาวัง ภะวะตุ ยาวะสาสะนัง นิจจัง สยัง โส โข โน ภะคะวา มะนุสสัตตาธิคุณะอัตถะ วิชชาภินิหารสัมปันโน นิจจัง สยัง โส โข โน ภะคะวา ทานะปารมีสัมปันโน นิจจัง สยัง โส โข โน ภะคะวา ทานะอุปปารมีสัมปันโน นิจจัง สยัง โส โข โน ภะคะวา ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังโสโคโน ภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โน ภะคะวา ศีลอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โน ภะคะวา ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โน ภะคะวาเนกขัมมปารมีสัมปันโน เน สังสยังโส โค โน ภะคะวาเนกขัมมะอุปปารมีสัมปันโน เน สังสยังโส โค โน ภะคะวาเนกขัมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โน ภะคะวาปัญญาปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โน ภะคะวาปัญญาอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โน ภะคะวาปัญญา ปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โน ภะคะวาวิริยปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โน ภะคะวาวิริยอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โน ภะคะวาวิริยปรมัตถป รมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา ขันติอุปปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา สัจจปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา สัจจะอุปปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา อธิฏฐานปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา อธิฏฐานอุปปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา อธิฏฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา เมตตาอุปปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา เมตตาปรมัต ปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวา อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะ